สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเส้นทางกีฬาก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวนะครับของกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ ที่กำลังจะ ลงแข่งขันในศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับ ใน ต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับฟุตซอลชายทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็มี ทั้งสิ้น 20 คนครับ เซอร์ไพรส์มากๆในหลายๆคนนะครับเป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่นะครับบางคนติดทีมชาติเป็นครั้งแรกนะครับเป็นแข้งป้ายแดงเลยแทบจะโละชุดนะครับจากชุดฟุตซอลโลกที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้นะครับเป็นการให้โอกาส น้องๆหน้าใหม่นะครับแล้วก็ผู้เล่นวัยรุ่นนะครับได้มีโอกาส ติดทีมชาติแล้วก็มาลองทีมเพื่ออนาคตกันนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นการแข่งขันเอเชียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2024 นะครับจัดที่เทอร์มินอลโคราชนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ประกาศรายชื่อ 20 นักฟุตซอลชายทีมชาติไทย ชุดทำการแข่งขันอาเซียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2024 หรือ ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนประจำปี 2024 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึง 10 พฤศจิกายน 2567 ที่จะถึงนี้นะครับ สนามก็คือสนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมานะครับแฟนๆฟุตซอลแฟนๆกีฬาชาวโคราชและจังหวัดใกล้เคียงอย่าพลาดนะครับมาชมมาเชียร์กันให้ถึงขอบสนามเลย ทีมชุดนี้ครับภายใต้การคุมทีมของมิเกลโรดิโก หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวสเปน ที่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นสายเลือดใหม่นะครับที่เรียกมาติดในครั้งนี้ จะมีความแตกต่างจากชุดลุยศึกฟุตซอลโลก และมีหลายคนถูกเรียกติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วย ทั้ง 20 รายชื่อนะครับแข่งช้างศึกโต๊ะเล็กไทยก็ประกอบไปด้วย ผู้รักษาประตูครับ นำมาโดยเจริญพงษ์ประสานสัตว์จากห้องเย็นท่าข้าม ณัฐพงษ์หยีมเรบ จากการท่าเรือ ASM ธีรรัตน์อรไทยจากบลูเวฟชลบุรีครับก็มีเรียกมาติดด้วยกัน3คนด้วยกันนะครับ จากห้องเย็นท่าข้ามการท่าเรือแล้วก็ชลบุรีนะครับโดย2ผู้รักษาประตูจอมเก๋านะครับจากฟุตซอลโลกนะครับทั้งคู่ครับก็ไม่ได้มาครับเป็นการให้โอกาสผู้รักษาประตูหน้าใหม่ มากันที่ผู้เล่นแนวรับกันบ้างครับ ก็มีเจ้าไอซ์ครับณรงค์ศักดิ์วิงวอนจากห้องเย็นท่าข้าม ธนโชติสอดแสวงจากแบงคอก BTS ณัฐศักดิ์โพธิจากธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับแล้วก็ณชนนแสงทองจากบลูเวฟชลบุรี นี่ก็เป็นแนวรับนะครับ สายเลือดใหม่เหมือนกันนะครับก็มีคงจะมีแต่เจ้าไอ้นะครับณรงค์ศักดิ์วิงวอนที่เป็นตัวหลักจากชุดฟุตซอลโลกยังติดทีมชุดนี้ต่อไปนะครับ สำหรับผู้เล่นริมเส้นนะครับก็ถึงโอกาสของเจ้าเต้ยครับเทิดศักดิ์เจริญพงษ์จากห้องเย็นท่าข้ามหลังจากที่ผิดหวังนะครับไม่ได้ติดทีมชาติไทยไปฟุตซอลโลกครั้งนี้ก็ได้ติดชิงแชมป์อาเซียนแล้วนะครับจาก ห้องเย็นท่าข้ามคนนี้ครับเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมนะครับจาก ไทยลีกฤดูกาลที่ผ่านมา คนต่อมาก็เป็นอธิพงษ์มุ่นพลายจากห้องเย็นท่าข้าม อมรินทร์เอกาพันธ์จากห้องเย็นท่าข้ามนี่ก็เป็นแข้งใหม่ป้ายแดงเลยนะครับเป็นน้องดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองถึงฝีเท้าอันสุดยอดของเขาครับ ก็เป็น3หนุ่มจากห้องเย็นท่าข้าม มาต่อกันที่จุตินันท์รักษาทรัพย์ครับก็มาในครั้งนี้ด้วยนะครับจาก Black Pearl United พิชยุทธกิติพานุวงศ์นะครับจาก Black Pearl United ธีรนัยยาเขียวครับ จาก Bangkok BTS ชวลาศรีอาวุธจาก Bangkok BTS ครับ ธีรพัฒน์เหมือนศรีจากธรรมศาสตร์สแตลเลียนแล้วก็กฤษอรัญสัญญาลักษณ์จาก Blue Wave ชลบุรีครับ มากันที่ผู้เล่นหน้าเป้ากันบ้างครับ ก็นำมาโดยพีรพัฒน์แก้ววิไลจาก Blue Wave ชลบุรี ธนวัฒน์เกิดบางระจันจาก Black Pearl United ปิยวัฒน์เพชรน้อยจากฟุตซอลไทยอาร์มี่ แล้วก็มีฉัตรโชติช่วงจากการท่าเรือ ASM นี่ก็เป็นน้องใหม่ป้ายแดงที่เพิ่งติดทีมชาติครั้งแรกเช่นกันนี่ครับคือ 20 รายชื่อผู้เล่นฟุตซอลทีมชาติไทยชุดชิงแชมป์อาเซียนนะครับที่จะแข่งขันกันในวันที่ 2 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้นะครับที่เทอร์มินอลโคราช ก็ถือว่าเป็นการถ่ายเลือดเป็นการผ่าตัดทีมเลยก็ว่าได้ครับ ผู้เล่นตัวเก่าๆจากชุดฟุตซอลโลกก็แทบไม่เหลือเลย โดยโปรแกรมการแข่งขันของฟุตซอลชายทีมชาติไทยที่โคราชนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับ วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับเป็นนัดแรกไทยจะพบกับบรูไน วันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ติมอร์เลสเต้พบกับไทย วันที่ 5 พฤศจิกายนมาเลเซียพบไทย วันที่ 6 พฤศจิกายนไทยพบเวียดนาม สำหรับ ทุกวันนะครับที่ไทยแข่งขันคู่ของไทยจะเริ่มแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกาของทุกวันที่มีโปรแกรมไทยลงแข่งขันนะครับ 6 โมงเย็นไปจะเจอกันที่เทอร์มินอลโคราช โดยรอบรองชนะเลิศนะครับก็จะทำการแข่งขันกันในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2567 และรอบชิงชนะเลิศและรอบชิงอันดับ 3 จะทำการแข่งขันกันในวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับก็ 2 ถึง 10 พฤศจิกายนนี้นะครับที่เทอร์มินอลโคราชก็ไปชมไปเชียร์กันโดยทีมชาติไทยของเรานะครับก็ตั้งเป้าไว้ที่แชมป์เท่านั้นครับเพราะว่าเป็นทีมเดียวชาติเดียวในอาเซียนเลยที่มีประสบการณ์ได้เข้าไปถึงฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ มากันที่ผู้จัดการทีมกันบ้างนะครับทางด้านบิ๊กทินครับพี่สุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับให้สัมภาษณ์ถึงการประกาศรายชื่อทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดสายเลือดใหม่ในการสู้ศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่จะจัดขึ้นที่เทอร์มินอลฮอลล์เทอร์มินอลโคราช 2-10 พฤศจิกายนนี้ว่า ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมสายเลือดใหม่มีนักเตะหน้าใหม่ที่กระหายในการเล่นอายุเฉลี่ยก็อยู่ที่ 25 ปีโดยประมาณนี่คือเลือดใหม่ของทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทย เรามีความจำเป็นต้องสร้างทีมใหม่ขึ้นมาและต้องยอมรับว่าเราต้องผ่าตัดปรับเปลี่ยนทีมเพื่ออนาคต โค้ชมิเกลและทีมงานสเกลของเขาคัดเลือกมาก็คือต้องเหมาะสมแล้วทีมเรามีหลากหลายสไตล์ พี่ทินนะครับในนามของผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกอาเซียน 2024 พี่ทินต้องขอขอบคุณประธานสโมสรทุกสโมสรนะครับที่ผลักดันน้องๆให้ได้รับโอกาสจนเป็นที่เข้าตาของโค้ชมิเกล สำคัญที่สุดก็คือทัศนคติของผู้เล่นทุกคนที่จะสู้เพื่อชาติและสู้เพื่อแฟนฟุตซอลไทย ในนามของผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยต้องขอขอบพระคุณท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล มาดามแป้งนะครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำ บิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล โค้ชมิเกลโรดิโกและทีมงาน scouting ทั้งหมด เราจะไม่ทำให้คนไทยผิดหวัง นี่คือการให้สัมภาษณ์ของ คุณสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยครับ
กราบขอบคุณแฟนๆฟุตซอลชาวไทยทั้งประเทศ แล้วก็ในโอกาสที่เราจะแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนระหว่างวันที่ 2 วันที่ 8 พฤศจิกายนที่เทอร์มินอล 21 ที่โคราชนะขอเชิญชวนพี่น้องชาวโคราช แฟนฟุตซอลชาวไทยทั้งประเทศมาชมมาให้กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่มีค่าที่สุดสำหรับแฟนฟุตซอลไทยนะครับทีมชาติไทยเรานะฮะและที่สำคัญที่สุดเรา ต้อนรับ ประเทศต่างๆในกลุ่มอาเซียนอย่างเป็นมิตรภาพ ใช้ลักษณะเหมือนซอฟต์พาวเวอร์โดยการยิ้มมิตรไมตรีแสดงความจริงใจ และก็เชิญชวนเขาว่าประเทศไทยเรายังมีดีอีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกีฬาฟุตบอลฟุตซอลนะกราบขอบคุณพี่น้องคนไทยที่กำลังจะไปเชียร์และก็ดู ชมอยู่ทางบ้านได้นะครับ จะถ่ายทอดสดช้างศึก ฟุตซอลไทยแลนด์แล้วก็ Facebook นะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ
ทางด้านผู้ช่วยโค้ชครับเอลอยอลอนโซผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมฟุตซอลชายทีมชาติไทย ก็เผยถึงเบื้องหลังการประกาศรายชื่อ 20 คนของทีมฟุตซอลไทย ชุดลุยศึกเอเชียนฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2024 2-10 พฤศจิกายนที่เทอร์มินอลโคราชว่า สำหรับผู้เล่นชุดนี้เรามีผู้เล่นใหม่ๆหลายคนอายุเฉลี่ย 25 ปีซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับชุดที่ไปแข่งขันฟุตซอลโลกที่ผ่านมา จะมีอายุเฉลี่ยอยู่ที่ 30 ปีนะครับ ทำให้เห็นความแตกต่าง กันถึง 5 ปีชุดที่ไปฟุตซอลโลกที่เพิ่งจบไปในรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับก็มีอายุเฉลี่ย 30 ปีก็ถือว่า เป็นแข้งวัยเก๋ามีอายุพอสมควรนะครับมีประสบการณ์สูง แต่ชุดนี้เนี่ยอายุเฉลี่ย 25 ปี เรามีรายชื่อทั้งหมด 73 คนจากการทำงานตลอด 3 ปีก็ได้เฝ้าติดตามมาตลอด 3 ฤดูกาลในการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก ในการเลือกครั้งนี้มีหลักการเลือกคล้ายๆกับทีมฟุตซอลทีมชาติไทยปี 2008 ซึ่งใช้ชุด B ให้โอกาสกับผู้เล่นใหม่เพื่อสร้างทีมในอนาคต ซึ่งเป็นการเรียกเข้ามาทดสอบว่าจะสามารถต่อยอดไปเล่นในชุดใหญ่ได้หรือไม่ นอกจากนี้ผมคิดว่ารายชื่อผู้เล่นทั้ง 20 คนที่เราเรียกมาครั้งนี้ จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้เล่นใหม่ๆในลีกที่ยังรอโอกาสอยู่ที่จะติดธงทีมชาติไทยนะครับ ว่าหากน้องๆหน้าใหม่ในสโมสร ขยันมุ่งมั่นทุ่มเทโชว์ฟอร์มให้ได้ดีก็จะมีโอกาสติดทีมชาติได้ในอนาคต เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าการเลือกผู้เล่นใหม่มาเยอะแบบนี้ จะมีเป้าหมายอย่างไรในรายการชิงแชมป์อาเซียน 2024 แน่นอนว่าเราต้องการเป็นแชมป์ แม้ว่าชาติอื่นๆจะอยู่ในช่วงที่แข็งแกร่ง แต่อย่างไรเสียชาติอื่นๆก็ไม่ได้ไปฟุตซอลโลกในครั้งล่าสุด เราทีมชาติไทยในฐานะทีมที่ไปฟุตซอลโลกก็จำเป็นจะต้องสร้างทีมใหม่เพื่อจะสร้างไว้ต่อยอดต่อไปในอนาคต นี่ก็เป็น คำให้สัมภาษณ์นะครับของทางด้าน พี่ทินนะครับบิ๊กสุทินบัวตูมแล้วก็ผู้ช่วยโค้ช ทีมชาติไทยนะครับ เอลลอยอลองโซ ก็ขอย้ำกันอีกครั้งครับสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 จะจัดขึ้นที่สนามเทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 จังหวัดนครราชสีมา 2-10 พฤศจิกายนนี้ โดยโปรแกรมฟุตซอลการแข่งขันฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก็จะ เริ่มใน เวลา 18 นาฬิกาทุกนัดนะครับทุกนัดที่ทีมไทยลงแข่งนะครับย้ำนะครับ เริ่มแข่ง 6 โมงเย็นนะครับวันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับไทยพบบรูไนวันที่ 3 ติมอร์เลสเต้พบไทยวันที่ 5 มาเลเซียพบไทยวันที่ 6 ไทยพบเวียดนาม รอบรองชนะเลิศจะมีในวันที่ 8 พฤศจิกายน รอบชิงและรอบชิงที่ 3 ก็แข่งขันกันในวันที่ 10 พฤศจิกายนครับ นี่ก็เป็น ข่าวสารนะครับความเคลื่อนไหวของ ฟุตซอลชายทีมชาติไทย ก็อย่าลืมนะครับติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเพราะว่าในอีก 4 ปีข้างหน้าเราก็มีเป้าหมายที่จะไปฟุตซอลโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยผู้เล่นหน้าใหม่ชุดนี้ก็ต้องไปเชียร์ไปให้กำลังใจน้องๆกันครับผม ช่วงนี้พักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ
อุทกภัย ภัยจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้เกิดขึ้นได้ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สิน และกระจายความเสียหายออกไปเป็นวงกว้าง และแม้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้ แต่เราสามารถหาวิธีลดความรุนแรง และบรรเทาผลกระทบ และความสูญเสียที่จะเกิดได้
พายุฤดูร้อนมาแรง ระวังความเสียหายที่เกิด
เตรียมความพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ด้วยสติและหัวใจที่เข้มแข็ง พัฒนาความรู้ ติดตามข่าวสาร ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันสาธารณภัยอย่างเคร่งครัด และแม้ในยามคับขัน จงมั่นใจได้ว่าทุกความช่วยเหลือจะถูกส่งตรงอย่างทันท่วงที เราพร้อมเคียงข้าง และจะพาประชาชนผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากไปให้ได้ เพราะไม่มีความทุกข์ร้อนใดของพี่น้องชาวไทยที่เราเข้าไปไม่ถึง
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมมายืนอยู่ที่สนามกีฬาพระยาพิชัยดาบหัก องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ในเรื่องของการกีฬานะครับพี่น้องประชาชนชาวอุตรดิตถ์โดยเฉพาะเยาวชนเนี่ยก็ให้ความสนใจตื่นตัวกันไม่น้อยเลยทีเดียวครับโดยในเรื่องของกีฬาฟุตซอลนะครับโดยเฉพาะเรื่องกีฬาฟุตซอลเนี่ยวันนี้ ก็มีกิจกรรมด้วยนะครับเป็นคลินิกฟุตซอลนำทีมมาโดยบอสไตครับไอมาเน่ไทยแลนด์นำทีมธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับสโมสรฟุตซอลชั้นนำของเมืองไทยนะครับ มาโชว์ตัวมาเปิดคลินิกสอนทักษะสอน basic สอนหลักการเล่นฟุตซอลที่ถูกต้องในระดับ ประเทศนะครับให้เด็กๆที่อุตรดิตถ์ได้เห็นได้ฝึกซ้อมได้เห็นพี่ๆเป็นแรงบันดาลใจกันนะครับโดยงานนี้นะครับต้องขอบคุณบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์นะครับ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาก็มีการแข่งขันกีฬาฟุตซอล ทีมหลายๆทีมเลยนะจากเขตภาคเหนือตอนบนตอนล่างเนี่ยมาเตะแข่งขันกันโดยมีจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับซึ่งถือว่ามีความพร้อมมีศักยภาพในเรื่องของการกีฬาไปอย่างสูงในเขตโซนภาคเหนือแห่งนี้นะครับก็แน่นอนว่านี่ก็คือบรรยากาศความคึกคักนะครับที่ พี่ๆนะครับนักกีฬาอาชีพนะครับจากสโมสรธรรมศาสตร์สตาเลียนเนี่ยก็ตอนนี้ก็กำลังซ้อมกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นการซ้อม การป้องกันประตูก็ดีการฝึกซ้อมการเลี้ยงบอลก็ดี basic ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสพูดคุยกับทั้ง ผู้บริหารนะครับทางไอมาเน่ไทยแลนด์ผู้บริหารอบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ นักเตะผู้ฝึกสอนแล้วก็เจ้าหน้าที่ในทีมแล้วก็รวมไปถึงน้องๆที่มาเข้ารับการอบรมในวันนี้วันนี้ติดตามได้ในรายการเส้นทางกีฬาครับ ครับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็มีหลายภาคส่วนนะครับเป็นภาคีเครือข่ายที่ทำให้กิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นมาและอีกหนึ่งภาคส่วนที่สำคัญนั่นก็คือบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์นั่นเองครับที่ได้พาพี่ๆนักเตะนะครับจากกรุงเทพครับธรรมศาสตร์สตาเลียนมาพบน้องๆนักกีฬาอุตรดิตถ์ต้องคุยเรื่องนี้กับบอสไต่บอสไต่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่มาที่ไปของการเอาธรรมศาสตร์สตาเลียนมา vs อุตรดิตถ์ในวันนี้
ครับก็อันดับแรกนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองอุตรดิตถ์นะครับที่ให้โอกาสทางไอมาเน่นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เริ่มแรกนะครับจากเราที่ทางไอมาเน่เนี่ยได้เข้ามาพูดคุยกับ ผู้ใหญ่ที่เมืองอุตรดิตถ์นะครับท่านก็เล็งเห็นนะครับท่านมีวิสัยทัศน์ค่อนข้างไกลกับเรื่องของทางฟุตซอลนะครับท่านอยากจะพัฒนาฟุตซอลเนี่ยในเมืองของท่านเนี่ยให้มีมาตรฐานมากขึ้นให้เป็นหลักสากลมากขึ้นนะครับก็เลยได้มาปรึกษากันและได้มาคุยกันนะครับก็อย่างว่าครับทุกอย่างเริ่มต้นมาก็ต้องเริ่มต้นกัน ด้วยก้าวแรกเสมอนะครับก็เลยมีการคุยกันว่าเราก็อยากจะให้น้องๆ กับคนที่สนใจนะครับในอุตรดิตถ์ทุกท่านเนี่ยเข้ามาเห็นว่าในลีกอาชีพในการที่ทำแบบเป็นแบบสายอาชีพจริงๆเนี่ยเขาทำยังไงนะครับเราก็เลย ผมก็เลยได้มีโอกาสพาทีมธรรมศาสตร์เข้ามาสอนเด็กๆสอนให้สนุกสอน basic นะครับให้เห็นว่า ทีมที่อยู่ในลีกอาชีพเขามีการทำงานยังไงบ้าง แต่เราก็ไม่ซีเรียสขนาดที่จะต้องเอาแบบ 100% นะครับรอบนี้เราก็มาเพื่อให้น้องเห็นถึงว่าโอกาสที่จะไต่เต้าเข้าไปในลีกอาชีพมันเป็นไปได้ไหมแล้วน้องๆชอบกับฟุตซอลจริงหรือเปล่าครับ
ครับ สิ่งที่บอสไตเห็นหนึ่ง ความ เมืองของเขากับเด็กๆของเขาเราประทับใจอะไรบ้าง
ครับต้องบอกว่าเมืองอุตรดิตถ์นะครับก็เป็นเมืองที่น่ารักมากนะครับเป็นเมืองเงียบๆนะครับแต่บอกว่าผู้คนเนี่ยนิสัยดีหมดเลยนะครับผู้คนนี่ friendly ทุกคนเลยนะครับได้เข้ามาเนี่ยก็รอบที่2รอบที่3แล้วนะครับทุกคน friendly หมดนะครับเด็กๆที่นี่นะครับสนใจฟุตซอลมากๆนะครับ น้องๆเนี่ยอยากที่จะ มีโอกาสน้องๆที่อยากที่จะ ได้เดินก้าวต่อไปนะครับก็ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถ มีผู้ใหญ่เล็งเห็น ถึงความสำคัญตรงนี้ไหมนะครับเข้ายื่นมือเข้ามาช่วยกับน้องๆเพื่อสานฝันเขาให้ถึงจุดที่เขาต้องการได้ครับ
ไฟมาเน่จะมีโปรเจกต์ที่จะเดินสายไป เหนือกลางอีสานใต้แบบนี้อีกไหมเอาพี่ๆชุดใหญ่สโมสรต่างๆ
ครับทางสโมสรนะครับที่ทางไอมาเน่สปอนเซอร์อยู่นะครับก็มีหลายสโมสรทุกสโมสรเนี่ยเท่าที่คุยกับประธานของสโมสรทุกที่นะครับ ทุกที่เนี่ย มีความประสงค์นะครับที่อยากจะช่วยเหลือวงการฟุตซอลไทยจริงๆนะครับอยากจะออกไปส่งเสริมนะครับกิจกรรมของฟุตซอลทั่วประเทศเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่ทราบกันคือทางน้องๆต่างจังหวัดอาจจะขาดโอกาสทางเราก็ขาดโอกาสเช่นเดียวกันก็คืออยากให้ถ้ามีตรงไหนสนใจทางขอเป็นทางผู้ใหญ่นะครับข่าวผู้ใหญ่ในเมืองที่สามารถตัดสินใจได้ติดต่อตรงเข้ามาทางไอมาเน่ได้ครับแล้วเราก็จะพยายาม มาหาผลลัพธ์หาจุดที่ลงตัวกันว่าเราจะสามารถทำได้แค่ไหนแล้วทีมไหนที่สนใจผมทางไอมาเน่ขอเป็นสะพานกลางเชื่อมต่อระหว่างทีมฟุตซอลลีกกับ ทางจังหวัดต่างๆนะครับที่มีความสนใจในด้านฟุตซอลครับ
ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ฟุตซอลไทยของเราเนี่ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับนานาชาติแล้วด้วยได้ไปฟุตซอลชิงแชมป์โลกหลายสมัยแล้วแล้วก็ทีมลีกเองเนี่ยก็เป็นสโมสรอาชีพที่จะทำให้เด็กๆและเยาวชนไทยเนี่ยเป็นนักกีฬาอาชีพมีรายได้เลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงครอบครัวได้แล้วก็อย่างน้อยๆการเล่นกีฬาเนี่ยก็ช่วยให้เยาวชนใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็พัฒนาตัวเองได้ในหลายๆด้านวันนี้ขอบคุณน้องไต่เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับขอบคุณครับ
ตอนนี้อยู่กับป๋าไก่ครับจักราวาทะหงส์ครับท่านเป็นรองเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอุตรดิตถ์สวัสดีครับป๋าไก่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าการเดินทางมาเมืองอุตรดิตถ์ในครั้งนี้ของเราประทับใจมากนะฮะผู้คนน่ารักของกินอร่อยผลไม้เพียบเลยแล้วก็บรรยากาศในการเล่นกีฬาของเด็กๆเยาวชนชาวอุตรดิตถ์เนี่ยถือว่าคึกคักมากทำไมจังหวัดอุตรดิตถ์ถึงเป็นจังหวัดที่มีสีสันมีความคึกคักมีความตื่นตัวเรื่องการกีฬาขนาดนี้ครับป๋าไก่
ครับเราสมาคมกีฬาเรามีชมรมกีฬาอยู่ทั้งหมด31ชนิดกีฬานะครับฟุตซอลก็เป็น ชมรมกีฬาที่ มีกิจกรรมต่อเนื่องตลอดปีนะครับอย่างเมื่อคืนเนี้ย คือหลักๆเราจัดแข่ง2งานคืองานลังศาสตร์คืองานเนี้ยกับช่วงงาน พระยาพิชัยดาบหักหรืองานกาชาดนะครับประมาณมกรา10วัน10คืนเหมือนกันแต่ว่าทีมฟุตซอลเนี่ยสมัครแข่งขันมากงานมี10วันเนี่ยต้องแข่งล่วงหน้า7วัน
โอ้เยอะใช่ไหม
ครับขนาดเมื่อคืนเลิกตี 4ขนาดแข่งล่วงหน้า7วันนะ
ยอด
ครับช่วงงานรักษาก็เป็นลักษณะเนี้ยและผู้ชมการแข่งขันจะเยอะมากนะครับ และเย็นลงเนี่ยทางเทศบาลได้ทำเป็นศูนย์ฝึกให้แก่เยาวชนเนี่ยพวกเนี้ย มาเล่นทุกวันมีโค้ชสอนให้ทุกวันนะครับหลังเลิกเรียนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอันนี้เป็นโครงการของ เทศบาลเมืองนะครับทาง สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดก็ อุดหนุน เงิน ตามโครงการต่างๆที่ชมรมกีฬาแต่ละแห่งของบประมาณสนับสนุนทั้งกอล์ฟทั้งอะไรที่สังกัดในสมาคมกีฬานะครับช่วงนี้ก็เป็นการเตรียมทีมไป เยาวชนแห่งชาติภาค 5 ที่จังหวัดลำปาง 1-10 พฤศจิกายนนะครับ 2567 นะครับที่จะเอานักกีฬาที่เติบโตจากโครงการเหล่านี้หรือจากการแข่งขันในครั้งนี้ไปแข่งในระดับเยาวชนและกีฬาแห่งชาตินะครับก็ เป็นโครงการต่อเนื่อง
ก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่ดีนะเพราะว่าอย่างใครที่พอมีกำลังในจังหวัดเนี่ย เอามาช่วยกันอย่างน้อยๆเนี่ยเราพัฒนาเยาวชนพอเยาวชนดีเนี่ยสังคมดีจังหวัดดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีหมดเศรษฐกิจมันเดินหน้าได้ถ้าสมมติว่าเยาวชนเรา เหลวไหลเกเรนะฮะ มันก็จะกลายเป็นประชากรที่ไม่มีคุณภาพจังหวัดก็พัฒนายากธุรกิจก็ไปต่อยากดังนั้นนี่คือเป็นโมเดลที่หลายๆจังหวัดที่ดูเทปนี้อยู่เนี่ยท่านเอาไปต่อยอดได้ใครที่พอมีกำลังมีมากช่วยมากมีน้อยช่วยน้อยอย่างน้อยเราดูแลลูกหลานในบ้านของเราใช่ไหมให้เขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะครับ สุดท้ายในฐานะคนอุตรดิตถ์อยากจะฝากอะไรถึง นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวมาชมมาเชียร์กีฬาเพราะว่าเดี๋ยวมีอีเวนต์อีกหลายอีเวนต์กีฬาเลยใช่ครับ
ครับ คือ ยุทธศาสตร์สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเนี่ยเราเน้นส่งเสริมเฉพาะ ระดับเยาวชน กีฬาแห่งชาติเราไม่สู้เพราะว่าสถาบันการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยเรามีน้อยนะครับ วันนี้ก็ต้องอันดับแรกก็ต้องขอบคุณทาง บริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์จำกัดนะครับ ซึ่งนำโดยบอสไต่เนี่ยนะครับ ได้กรุณาเอาทีมสโมสรธรรมศาสตร์มาช่วย สาธิตมาช่วยคลินิกให้แก่เยาวชนของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็เป็นการปลูกฝังทักษะการเล่นที่ถูกต้องให้เยาวชน ซึ่งจะพัฒนาได้อย่างถูกต้องในอนาคตนะครับ ท้ายสุดก็ต้องขอบคุณทางบริษัทไอมาเน่ ไทยแลนด์จำกัดนะครับ ที่กรุณาให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมของ ฟุตซอลนะครับชมรมฟุตซอลในงานลงแสกครั้งนี้ครับ ขอบพระคุณครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับป๋าไก่ครับขอบคุณครับ วันนี้ครับเดินทางมาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับไม่ได้มา เห็นเฉพาะเด็กอุตรดิตถ์นะมีเด็กจากกรุงเทพเดินทางมาด้วยนะครับสวัสดีครับน้องๆครับ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนชื่อน้องอะไรครับ
เบฟครับ
น้องเบฟน้องเบฟมาจากที่ไหนครับ
อุตรดิตถ์
อ้าวเป็นเด็กอุตรดิตถ์เหรอ
ไม่ได้
อ้าวมาจากที่ไหน
คอนโด
มาจากคอนโดด้วยโอ้โหนี่ครับ ไม่ได้อยู่บ้านเดี่ยวนะฮะอยู่คอนโดไม่ได้อยู่ทาวน์เฮาส์ บ้านอยู่จังหวัดอะไร
กรุงเทพ
กรุงเทพมาจากกรุงเทพตอนนี้เรียนอยู่โรงเรียนอะไรครับ
จินดาศึกษา
ฮะ
จินดาศึกษา
จินดาศึกษานะครับก็ฉอเสืออาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับก็เป็นฉอชิงไปแล้วก็อยู่ปออะไรครับตอนนี้
อนุบาล3/1
อนุบาล 3/1ตอนนี้เป็นนักกีฬาอะไรครับ
ฟุตบอล
ฟุตบอลด้วยแล้วก็เล่นฟุตซอลด้วย โอเควันนี้สนุกไหมครับมาเล่นที่อุตรดิตถ์
สนุกครับ
สวัสดีครับน้องๆเด็กผู้หญิงทั้งสองคนเลยชื่อน้องอะไรครับ
บินนี่ค่ะ
น้องมินนี่
ชิวๆค่ะ
ชิวๆนะครับพ่อชื่ออะไรครับ
ตั้มขั้นเทพค่ะ
โอเคนะครับใครอยากรอชื่อพ่อก็จำไปนะครับ <laughs> โอเคน้องบินนี่ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นไหน
ป.3 ค่ะ
โรงเรียนอะไรครับ
จินดาศึกษาค่ะ
ฮะ
จินดาศึกษาค่ะ
จินดาศึกษาอยู่แถวไหนอ่ะ
บางมดค่ะ
อ๋อบางมดฝั่งธนนั่นเองอยู่ปอะไรครับตอนนี้ป .3 นะป .3 นะโอเคแล้วเล่นกีฬาฟุตซอลมานานหรือยัง
ป .3 นานค่ะ
ประมาณ20 ปีได้ยัง อ๋อไม่ถึงตอนนี้อายุเท่าไหร่13 ปี อายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่
8
8 ขวบ8 ขวบแล้วครับ แต่เราเล่นกีฬาทำให้ร่างกายแข็งแรงนะ ฟุตซอลสนุกตรงไหน
ตรงที่ว่ามันเลี้ยงบอลแล้วมันเจ็บตัวนิดหน่อย
สวัสดีครับชิวๆชิวๆตอนนี้อยู่โรงเรียนอะไรครับ
ก็พิทักษ์ศึกษาค่ะ
อยู่ชั้นป
ป.5 ค่ะ
.5 นะครับผม วันนี้มาจากกรุงเทพเดินทางมาเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะแต่พ่อเหนื่อย
พ่อเหนื่อยมาอุตรดิตถ์เนี่ยมาครั้งแรกไหม
ครั้งแรก
อ๋อเหรอเราชอบอะไรที่อุตรดิตถ์บ้าง
ผู้ใหญ่ที่นี่น่ารักดีค่ะเป็นมิตรด้วย
ผู้ให ญ่ที่นี่น่ารักทำไมชิวๆถึงชอบกีฬาฟุตซอล
ได้เล่นร่วมกับคนอื่นค่ะ แล้วมันรู้สึกสนุกดี
อ๋อกีฬาที่เล่นคนเดียวจะไม่ชอบ
เห็นพี่เล่นก็เลยอยากเล่นบ้าง
อ๋อพี่ชื่อ
วินเนอร์
พี่วินเนอร์โอเคชอบรู้จักสโมสรธรรมศาสตร์สตาเลียนมาก่อนไหม เราชอบนักเตะคนไหนในสโมสร
ชอบ พี่ยักษ์พี่ยักษ์
พี่ยักษ์ พี่ยักษ์เขาเก่งตรงไหน
พี่เขาตัวใหญ่แล้วก็แข็งแรง
พี่ยักษ์ณัฐศักดิ์โพธินะครับก็เป็น นักกีฬาดาวเด่นของธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับก็เป็นนักกีฬาทีมชาติไทยด้วยก็ถือว่าเป็นไอดอลของน้องๆหลายๆคนนะครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณเด็กๆทุกคนมากก็ขอให้ตั้งใจเล่นกีฬาอยากเป็นนักกีฬาอาชีพหรือว่าอยากทำอาชีพอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณครับขอบคุณครับตอนนี้อายุเท่าไหร่
อายุ 13 ครับ
13 ปีแล้วก็ชอบนักเตะคนไหนครับผม
ชอบพี่เจมส์ครับ
เจมส์ชอบเขาตรงไหนครับเขาหล่อ
ใช่ครับ
<laughs> เราหล่อเขาไหม
ยังไม่ได้ครึ่งของเขาเลยครับ
ครับโอเคแล้วก็สโมสรที่เราชอบ
ธรรมศาสตร์สตาเลียนครับ skill การเล่นครับ
ครับก็น้องๆทุกคนน่ารักดีครับ ก็ มีทักษะ basic ที่แบบดีๆครับต่างจังหวัดก็ไม่แพ้ เด็กๆในเมืองในกรุงเทพเลยครับ ครับก็ฝากแฟนๆฟุตซอลฟุตบอลชาวอุตรดิตถ์ครับ ช่วย ฝากธรรมศาสตร์สตาเลียนนะครับ ไว้ติดตามด้วยครับผม
นักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำทีมธรรมศาสตร์สแตลเลียนค่ะ
โอเควันนี้เราเตรียมอะไรมาถ่ายทอดให้น้องๆบ้างครับผม
ก็จะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การพันผ้าล็อก การนวดผ่อนคลาย นวดกระตุ้นก่อนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะช่วยเรื่องการ เตรียมความพร้อมก่อนการฝึกซ้อม การแบบป้องกันอาการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการฝึกซ้อม แล้วก็เวลานักกีฬาที่มีอาการบาดเจ็บไม่สามารถร่วมซ้อมกับทีมได้ เราก็จะแยก train เพื่อเตรียมความพร้อมที่สร้างกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สนุกไหมครับ เราได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้ การแปรบอลนะแล้วก็ เราชอบพี่คนไหน ฮะ
พี่เจมส์ครับ
พี่ยักษ์พี่เจมส์
พี่มาเรียครับ
พี่ดิมาเรีย อ๋อโอเค
ขอบคุณไอมาเน่ไทยแลนด์ครับ
วันนี้ก็หมดเวลาของรายการเส้นทางกีฬาลงแล้วนะครับอย่าลืมหาเวลาว่างในการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของท่านทุกคนผมและทีมงานต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ